นิกกี้หวานเจี๊ยบคอกับเปียโนตัวไกลใจไม่ห่าง
คลิปนี้มาแป๊บเดียวคุยเล่นกับ
สวัสดีครับ
FC ขาหื่น
ช่วงนี้ทำงานทุกวันเลยนะครับ หน้าเด็กลงอะครับขอบคุณครับ แรดฟอร์ดจะได้ลงไหมพรุ่งนี้อ๋อพรุ่งนี้แมนยูลิเวอร์พูลนี่ กี่โมงอะ แต่บอลกระชับมิตรนะครับไม่เป็นไร สวัสดีครับเด็กคอนสวัสดีครับ645พี่นารูโตะ ขอบคุณครับ6:30เหรอ อยากเห็นไนล่าอยู่บ้านคุณแม่เขานะครับสลับกันเลี้ยงครับ ผมอยู่คนเดียวไม่มีคนเลี้ยงไง ผมชาชักนะครับชาชัก แบ็คขวาใหม่เราจะมาวันไหน มัสลาอุยอะไรสักอย่างปะ บาซ่ากับมาดริดใครครับพี่ว่า ตัวมาดริดมาครบยังอะ เสื้อคอ2เริ่มส่งหมดยังครับใกล้หมดแล้วนะครับ ต้องถามน้องไอซ์นะครับ วันนั้นไอซ์บอกภายในวันที่เท่าไหร่หมดอะ แต่อีกไม่นานอะ ดาวินคาเฟ่ก็เคยไปนะครับเคยไปกับพี่เบียร์อยู่นะครับดาวินคาเฟ่ เคลื่อนน้องเปิดเพลงได้ปะ